สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินซุปมะเขืออีกแล้ว ไปเบิ่งพี่น้องหลายๆ คลิปเนาะ มีแต่คนเห็นทุกคนแบบสองสามบ้านนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ด ก็เลยอยากจ้ะ ผักของเฮาก็สิมีหน่อไม้ค่ะ ผักกระถินอ่อน ผักชีลาว ผักกาดหินค่ะ
เขาเดินเลยเส้นแดง
ผักอีหยังเนี่ยที่มันหอมๆ บางคนก็สิว่าผักแพวบ่ เออ ผักแพว ข้าวฮ้อนๆ จ้า มาจ้า พี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ คำแรกแหกหมานเด้อค่ะ มานะคะ ฮ้อน
ก็ไม่ใช่จะยิงนะครับ
ใส่บักพริกอัน อิหยังเกาะ เขาเอิ้นพริกอิหยังเกาะ พริกกะเหรี่ยงมันเลยบ่แดง ยั่วๆ
หยุด
หมากกระถินแก่ก็มีเลย ได้มาทั้งอ่อนทั้งแก่ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามว่า กระถินอ่อนแบบนี้กินแบบนี้ได้อยู่บ่ กินได้เด้อจ้า ถ้าเพิ่นผ่านมาเห็นคลิปนี้ว่า กินได้อยู่จ้า กระถินกินอ่อนก็ได้ กินแก่ก็ได้เนาะ นี่ค่ะ ฮ้อน
เอาหยุด หยุด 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 ทำไงวะ หยุด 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 หยุด
กินข้าวต้องกินน้ำรอง รอง ใครเป็นเหมือนกันบ้าง สงสัยเราจะแก่แล้ว ค่ะ อู้ เมื่อย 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 สอยแหลม เฮ็ดงานเมื่อย เมื่อย เอ้า คลิปอาจสิยาวแหน่ เพราะว่าลงหลายทาง อยากเลยลงทางเดียว
ถ้าได้ไปชูบ่
เป็นเพียๆ เพียๆ ต้นหอม ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ